เราอยู่ในจักรวาลที่มีมากกว่าที่ตาของเรามองเห็น โลกที่เรามองเห็นด้วยตานั้นเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวเล็กๆของความเป็นจริงเท่านั้น จักรวาลไม่ได้ถูกสร้างจากวัตถุ แต่จากแสง พลังงาน และจิตสำนึก และทุกการเคลื่อนไหวของจิตใจ คือแรงกระเพื่อมที่ส่งสัญญาณสู่มิติของโลกของพลังงาน คุณนั้นจึงไม่ได้อยู่ในโลกของวัตถุอย่างเดียว แต่กำลังล่องอยู่ในมหาสมุทรแห่งพลังที่ไม่มีใครมองเห็น ข้อ 1 สิ่งที่คุณมองไม่เห็นคือสิ่งที่กำหนดชีวิตของคุณมากที่สุด แสง เสียง คลื่น และพลังงานต่างๆ ไม่มีใครนั้นมองเห็นมาด้วยตาเปล่า แต่ว่ามันก็มีอยู่จริง และมันก็คือสิ่งที่หล่อหลอมทั้งสุขภาพ ความสัมพันธ์ โอกาส และเส้นทางทั้งหมดของชีวิตคุณ จิตของมนุษย์นั้นคือศูนย์กลางที่เปล่งแสงแห่งความตั้งใจออกไปตลอดเวลา เรานั้นไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในวัตถุ แต่อยู่ในคลื่นของพลังงาน จิตสำนึกคือผู้วางรูปแบบของพลังงานที่เคลื่อนไหวตลอดเวลา สิ่งที่มองไม่เห็นก็คือผู้ควบคุมสิ่งที่มองเห็น พลังงานของใจจะส่งสัญญาณสร้างโลกภายนอกที่คุณเห็น เช่น คุณอาจจะไม่มีเหตุผลที่เคยรู้สึกหดหู่ แล้วก็รู้สึกหมดพลังทุกวัน จนวันหนึ่งคุณเริ่มที่จะเปิดเพลงความถี่สูง ฟังเสียงธรรมชาติ นั่งสมาธิ และฝึกสำนึกรู้คุณ ในเวลาไม่กี่สัปดาห์ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตคุณมีพลังงานดีมากขึ้น ชีวิตกำลังไหลลื่น ทั้งที่ไม่มีใครอธิบายได้ว่าทำไม ข้อ 2 แสงไม่ใช่แค่สิ่งที่ส่องสว่างเท่านั้น แต่มันคือชีวิต แสงคือภาษาของจักรวาล ทุกเซลล์ในตัวคุณมีแสงออร่าอยู่จริงๆ เมื่อคุณนั้นมีความคิดบวก รู้สึกเป็นบวก ร่างกายก็จะปล่อยออร่า แสงออกมาให้มันเกิดขึ้นจริงๆ และสนามพลังงานรอบตัวคุณนั้นก็จะเปลี่ยนทันที คุณเคยเป็นไหมครับ อยู่ใกล้คนที่พลังงานดีๆ ก็จะรู้สึกดี รู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยมีออร่า และบางคนครับ เป็นคนที่คิดลบ ขี้นินทา รู้สึกไหมครับว่าพลังงานนั้นมืดมน แสงเนี่ยเท่ากับพลังงานของผู้สร้างของจักรวาล จิตที่สว่างนั้นจะปล่อยคลื่นที่มีแรงดึงดูดสูง แสงในจิตคือคลื่นที่สะท้อนโลกทุกอย่างนั้นกลับมาหาคุณ เมื่อแสงในตัวคุณขยายออกไป โลกทั้งใบก็จะเริ่มสะท้อนความสว่างขึ้น เช่น คุณอาจจะเคยอยู่ในสภาวะที่หมดหวังกับชีวิต พลังงานตกต่ำตลอดเวลา แต่เปลี่ยนใหม่ คุณเริ่มที่จะฝึกหายใจด้วยแสง หลับตา แล้วก็จินตนาการว่ามีแสงสีทองสว่างอยู่ในใจของคุณ ล้อมรอบตัวคุณ ตัวนี้เขาเรียกว่าเซตออร่านะครับ และในเวลาไม่นานครับ คนรอบข้างจะเริ่มพูดว่า เอ๊ะ เธอดูเปล่งประกายขึ้นนะ ทั้งที่คุณเนี่ยก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรภายนอกเลย ข้อ 3 ความคิดไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัว แต่มันสั่นสะเทือนไปทั่วจักรวาล ทุกครั้งที่คุณคิดอะไรในใจ มันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงของพลังงานจริงๆรอบตัวคุณ สนามพลังงานของคุณจะเปลี่ยนคลื่นทันที และส่งผลต่อผู้คน สถานการณ์ และแม้แต่สุขภาพของตัวคุณเอง และสิ่งนี้เองที่เรียกว่าการเต้นร่วมของแสง จิตและพลังงานคือผู้ออกแบบรูปทรงของชีวิต ความคิดเท่ากับปรับสนามพลังงานรอบตัว ความถี่ของจิตใจเราเท่ากับคลื่นดึงดูดความเป็นจริงที่ตรงกันกลับเข้ามาสู่ชีวิตคุณ จักรวาลนั้นจะไม่ตอบสนองต่อความอยากได้และคำพูดของคุณ แต่มันตอบรับการสั่นสะเทือนของจิตใจคุณ เพราะฉะนั้นทุกความคิดคือแรงกระเพื่อมที่เขียนอนาคตได้ เช่น คุณอาจจะเคยพูดกับตัวเองว่าไม่มีใครฟังฉันเลย และทุกครั้งที่คุณพูดในที่ประชุม ผู้คนก็มักจะเมินคุณ จนวันหนึ่งคุณเปลี่ยนเป็นคำพูดของฉันทรงพลังและมีคุณค่า ฉันเป็นที่ยอมรับแก่ผู้คน เมื่อพลังในตัวคุณเปลี่ยน ผู้คนก็จะเริ่มฟังคุณอย่างตั้งใจที่สุด ข้อ 4 เราไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่เราต้องการ แต่เราจะดึงดูดสิ่งที่คลื่นของเราสอดคล้องกับมันเสมอ คลื่นพลังงานของคุณนั้นคือแม่เหล็กที่ดึงดูดประสบการณ์ต่างๆเข้ามา และแม้ว่าคุณนั้นอยากจะได้สิ่งดีๆมากแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าคุณนั้นก็ยังคงอยู่ในพลังงานของความหวาดกลัว สงสัย และขาดแคลน ลังเล สิ่งที่คุณดึงดูดเข้ามาก็จะกลายเป็นแค่สิ่งที่สะท้อนพลังงานที่คุณเป็น ไม่ใช่สิ่งที่คุณพูด พลังงานเท่ากับผู้เลือกความจริง และคลื่นที่คุณฉายออกไปนั้นคือคลื่นที่ดึงสิ่งที่ตรงกันกลับเข้ามา การอยากไม่ได้แปลว่าคุณพร้อม แต่จะต้องเป็นก่อน จักรวาลจึงจะตอบสนอง เช่น คุณอยากจะได้เงินก้อนใหญ่ แต่ลึกๆคุณก็กลัวว่าคุณจะหาเงินไม่ทัน ไม่มีเงินพอใช้ แต่พอคุณนั้นเริ่มเปลี่ยนมารู้สึกขอบคุณกับเงินที่คุณมีอยู่แล้ว และจินตนาการว่ามีมันมากพอ วันถัดมาก็จะมีลูกค้าใหม่ ทักมาสั่งออเดอร์ชุดใหญ่ทันที หรือว่ามีเหตุบางอย่างที่ทำให้คุณต้องได้รับเงินเพิ่มทันที ข้อ 5 พลังงานคือภาษาเดียวที่ไม่มีวันโกหกคุณได้ คุณพูดได้ทุกอย่าง แต่สนามพลังงานของคุณนั้นก็จะส่งความจริงออกไปอยู่เสมอ ถ้าคุณพูดว่าฉันโอเค แต่ในใจนั้นเต็มไปด้วยความสงสัย ระแวง ความกลัว ขาดแคลน สนามพลังงานของคุณนั้นก็จะยังคงดึงดูดเหตุการณ์ ผู้คนที่สะท้อนกลับความกลัว ความสงสัยกลับเข้ามา จักรวาลนั้นจะสื่อสารผ่านแสง ความถี่และการเต้นของจิต ซึ่งไม่มีใครโกหกได้ สิ่งที่คุณรู้สึกจริงๆ มันก็คือสิ่งที่คุณดึงดูดได้จริง พลังงานจากโลกภายในจะซื่อสัตย์กับความเป็นจริงในใจเสมอที่คุณดึงดูดเข้ามา จงอย่าปลอมความคิด อย่าโกหกความคิดคุณ แต่ให้เปลี่ยนความรู้สึกจากรากที่แท้จริง คุณอาจจะไม่เชื่อณตอนนี้ แต่จะต้องเปลี่ยนรากภายในใจ จิตที่นิ่ง สงบ สะอาด และจริง จะสร้างสนามพลังงานที่บริสุทธิ์ ข้อ 6 เมื่อจิตใจสงบ คลื่นในจักรวาลก็จะเริ่มชัดเจนมากขึ้น เมื่อโลกภายในของคุณนั้นนิ่งและสงบมากขึ้น และนั่นเองครับ คือจุดเริ่มต้นของการเชื่อมต่อกับคลื่นพลังงานของจักรวาล เสียงของจักรวาลจะไม่ดัง แต่มันจะสั่นเบาๆ เหมือนกับลมหายใจที่คุณจะต้องนิ่งมากพอ จึงจะได้ยินมัน เปรียบสิ่งนี้เหมือนกับการจูนคลื่นวิทยุ ถ้าคลื่นจิตของคุณนั้นวุ่นวาย คุณก็จะฟังคลื่นแห่งปัญญาไม่ออกเลยครับ ความนิ่งคือประตูสู่ความจริงที่สูงกว่า พลังงานที่ละเอียดจะเปิดออกเมื่อใจคุณนั้นสงบ นิ่งมากพอ คุณจะได้ยินเสียงในใจของคุณ การฟังจักรวาล คุณจะต้องหยุดเสียงในใจซะก่อน และคุณจะได้ยินทุกอย่าง คือหยุดความวุ่นวายทั้งหมด ยิ่งคุณนิ่ง คุณยิ่งจะจูนกับพลังงานที่สร้างทุกอย่างในจักรวาลได้ชัดๆ เช่น ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกติดขัดกับปัญหาที่หาทางออกไม่ได้ คุณรู้สึกเครียดแล้วก็เหนื่อย แต่เมื่อคุณเปลี่ยนใหม่นั่งสมาธิสัก 15 นาที หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ โดยที่คุณเนี่ยไม่คิดอะไรเลย และในความเงียบนั้น คุณจะกลับมาเห็นทางออกชัดเจนมากกว่าที่เคยเป็น เรานั้นไม่ได้อยู่ในแค่โลกของวัตถุเท่านั้น เรากำลังว่ายอยู่ในโลกของมหาสมุทรแห่งแสง ความถี่และพลังงานทุกวินาที ทุกสิ่งที่คุณรู้สึก คิด และสั่นสะเทือนอยู่ภายใน ทั้งหมดนี้คือผู้กำหนดทิศทางของชีวิตคุณจริงๆ ข้อ 7 แสงคือข้อมูล และข้อมูลก็คือพลังที่สร้างโลก เปรียบแสงกับข้อมูลของสติปัญญา นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องรู้ เวลาที่คุณเนี่ยมีสติปัญญามันก็คือการมีแสง เวลาที่คุณไร้ปัญญามันก็คือเปรียบได้กับความมืดมน ทุกเสี้ยวของแสงนั้นไม่ใช่แค่แสงสว่างเท่านั้น แต่มันมีข้อมูลที่จิตสามารถรับแล้วก็สื่อสารได้ และนั่นก็คือเหตุผลเมื่อคุณอยู่ในความเงียบ แสงอ่อนๆหรือว่าพลังงานนิ่งๆ คุณก็จะรู้สึกว่าเข้าใจบางอย่างได้ง่าย โดยที่คุณนั้นไม่ต้องคิดอะไรเลย แสงไม่ใช่แค่พลังงานเท่านั้น แต่มันคือการสื่อสารทั้งหมดของจักรวาล ยิ่งคุณเงียบเท่าไหร่ ยิ่งรับข้อความได้ชัด การฟังแสงก็คือการที่คุณนั้นเชื่อมต่อกับพลังของปัญญาที่ลึกที่สุด จิตที่สื่อสารกับแสงจะเริ่มมองเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ เช่น คุณอาจจะเคยสับสนเรื่องของเป้าหมายชีวิต จนคุณเนี่ยหยุดวิ่ง หยุดทำ หยุดค้นหาใดๆ เปลี่ยนใหม่มานั่งเงียบๆ นั่งสมาธิ หรือว่านั่งท่ามกลางแสงธรรมชาติทุกเย็น คุณจะพบว่าสิ่งที่คุณค้นหามาตลอดทั้งชีวิต บางครั้งก็อยู่ในตัวคุณอยู่แล้วครับ ข้อ 8 พลังงานไม่ตาย มันแค่เปลี่ยนรูปร่างเท่านั้น คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า บางอย่างในชีวิตมันไม่ได้หายไปไหน มันแค่แปรรูปไปเรื่อยๆแค่นั้นเอง และนั่นก็คือกฎของพลังงาน มันจะไม่มีวันสูญหายไป แต่มันเปลี่ยนเป็นสิ่งใหม่อยู่เสมอ จิตของเรานั้นเป็นพลังงานเดียวกับแสง และแสงนั้นก็ไม่มีวันตายด้วย ความคิดของคุณจึงไม่มีวันหาย แต่มันแค่สร้างผลในรูปแบบอื่นแค่นั้นเอง อารมณ์ของคุณจะแปรเปลี่ยนเป็นพฤติกรรม และพฤติกรรมก็จะกลายเป็นผลลัพธ์ในที่สุด ถ้าคุณนั้นเปลี่ยนพลังจากโลกภายใน ชีวิตในโลกภายนอกก็จะเปลี่ยนตาม คุณไม่ได้ทำลายความจริงเก่า แต่คุณแปรสภาพมันด้วยความเข้าใจ ด้วยพลังงานใหม่เท่านั้นเอง คุณนั้นก็อาจจะเคยเกลียดอดีตของตัวเอง ไม่ชอบตัวเอง จนไม่กล้าเริ่มอะไรใหม่ จนวันหนึ่งเปลี่ยนจากเกลียดเป็นขอบคุณว่าอดีตนั้นกำลังสร้างตัวคุณไปกลายเป็น the best version เปลี่ยนจากพลังงานของความเสียใจ หดหู่ เป็นพลังใจ และคุณจะค้นพบว่าพลังงานทั้งหมดที่ดีนั้นก็อยู่ในตัวคุณเช่นเดียวกัน ข้อ 9 ร่างกายคือแหล่งแปลงพลังงานที่สำคัญ จิตใจคือผู้ออกคำสั่ง ในทางวิทยาศาสตร์นั้นร่างกายมนุษย์ผลิตไฟฟ้าได้จริง สมองของคนเรานั้นมีพลังของแม่เหล็ก และหัวใจนั้นก็มีสนามพลังงานที่ขยายได้หลายเมตรเลยทีเดียว จิตใจคือผู้สั่งการพลังงานทั้งหมดเหล่านี้ ทุกความคิด ความรู้สึกและอารมณ์ คือคำสั่งที่บอกให้ร่างกายสร้างพลังงานชนิดนั้นขึ้นมา เมื่อจิตใจส่งสัญญาณ ร่างกายก็จะสร้างพลัง โลกภายนอกก็จะสะท้อนกลับมาตามพลังงานของคุณ ถ้าคุณนั้นรู้สึกหมดหวัง หมดพลัง จงเปลี่ยนคำสั่งจิตใจเป็นรู้สึกมีแรงบันดาลใจ อย่างน้อยก็ขอบคุณ ความคิดของคุณนั้นคือรีโมทควบคุมร่างกายแบบสนามควอนตัม ยิ่งคุณมีความคิดว่าคุณรักตัวเอง คุณเชื่อมั่นในตัวเองเท่าไหร่ พลังในร่างกายก็จะยิ่งสว่างมากขึ้น ข้อ 10 คุณกำลังเปล่งแสงเปล่งประกาย หรือว่าดูดแสงทุกการพบเจอ เวลาที่คุณเข้าไปในห้อง แล้วคนคนหนึ่งหันมามองคุณแล้วอมยิ้ม หรือว่าอีกคนก็แค่มอง แล้วทำให้บรรยากาศหม่นหมอง ทั้งหมดนี้ก็คือคลื่นของแสงนั่นเอง ที่คุณและเขาปล่อยออกมา คุณคือผู้ส่งสัญญาณของพลังงานอยู่ตลอดเวลา จงจำสิ่งนี้เอาไว้ครับ แม้คุณจะเงียบไม่พูดอะไรเลยก็ตาม จำไว้ว่าคุณเปล่งแสงอยู่เสมอ คำถามคือในแต่ละวันและทุกขณะของการใช้ชีวิต คุณเปล่งแสงแบบไหนกันแน่ เปล่งแสงแห่งความมืดมน หรือว่าเปล่งแสงแห่งความสว่าง ทุกการพบเจอนั้นคือการแลกเปลี่ยนพลังงานของเรากับมนุษย์อีกคน คนที่พลังงานสูงไม่ใช่คนที่เสียงดัง แต่คือคนที่มีจิตใจที่นิ่ง มั่นคงและสงบไม่วุ่นวาย ถ้าคุณนั้นอยากจะดึงดูดแสง ให้คุณเริ่มกลายเป็นแสงนั้นซะก่อน เช่น คุณอาจจะไม่มีความมั่นใจ แต่เริ่มฝึกเดินอย่างรู้ว่าเราเป็นคนที่เปล่งประกาย เป็นคนที่มีพลัง เวลาที่คุณเนี่ยไม่ได้ใช้คำพูด ไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้า แต่คุณอาจจะกลับดูมีเสน่ห์ขึ้นมา เพราะข้างในคุณมีความเปล่งประกายจากภายใน เขาเรียกว่าการพบเจอคุณค่าตัวเองจากภายในนะครับ ข้อ 11 แสงภายในของคุณนั้นจะขยายได้เมื่อคุณนั้นหยุดตัดสินตัวเอง หยุดบ่น กรน ด่า และโทษตัวเอง ความสว่างของจิตใจเรานั้นจะฉายออกไปได้สูงที่สุด เมื่อคุณไม่ต่อต้าน ไม่กลัว ไม่ดูถูกตัวเอง ไม่ลดคุณค่าในตัวเอง แต่กลับเปิดใจ ยอมรับแสงในตัวเองให้เปล่งประกายโดยไม่มีเงื่อนไข ทุกคำตัดสินที่คุณพูดกับตัวเอง มันคือม่านที่บดบังแสงแท้จริงในตัวคุณ ทุกคำพูดที่คุณรู้สึกในใจหรือพูดออกมาว่า ฉันเนี่ยไม่ดีพอเลย ฉันไม่เก่ง ฉันเนี่ยไม่คู่ควร มันจะลดพลังงานคุณทันที แต่ว่าการขอบคุณหรือให้อภัยตัวเอง จะเป็นการเปิดไฟที่เคยดับไปแล้ว แสงในตัวคุณจะฉายก็ต่อเมื่อ คุณเนี่ยหยุดสั่งให้มันดับ ความเมตตาในใจคำขอบคุณ คือแหล่งพลังงานที่ละเอียดที่สุด คุณอาจจะเคยพูดกับตัวเองว่าฉันเนี่ยรูปร่างแย่ พูดจาลบๆกับตัวเองมาทั้งชีวิต แต่เปลี่ยนใหม่ คุณรู้สึกขอบคุณร่างกายตัวเอง คุณรักและยอมรับในคุณค่าของตัวเอง คุณจะรู้สึกได้เลยว่าคุณพลังงานเปลี่ยน ข้อ 12 มิติพลังงานคือสนามที่รอคุณมาตื่นรู้ว่าคุณก็เป็นส่วนหนึ่งของมัน คุณกับธรรมชาติเป็นสิ่งเดียวกัน คุณกับพลังงานนั้นก็เป็นหนึ่งเดียวกัน ทุกคนบนโลกใบนี้แม้แต่ธรรมชาติก็เป็นหนึ่งเดียวกัน คุณไม่ต้องไปหาพลังงานที่ไหน เพราะคุณก็คือพลังงานนั้นนั่นเอง ทุกคำ ทุกลมหายใจ ทุกการกระพริบตา ทุกการเคลื่อนไหว คุณกำลังสื่อสารกับโลกของพลังงานของจักรวาลแบบไม่รู้ตัว สิ่งสำคัญที่คุณจะต้องตื่นรู้คือ ไม่ใช่โลกภายนอกที่จะต้องเปลี่ยน แต่คุณจะต้องเปลี่ยนแสงในใจคุณให้เปล่งประกายต่างหาก คุณคือคลื่นเดียวกับแสงของจักรวาล ทุกอย่างที่คุณต้องการจะอยู่ในพลังงานที่คุณเป็น โลกจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อคุณจำได้ว่าคุณเป็นใคร คุณคือผู้สร้าง คุณคือแสงสว่างที่เปล่งประกายของโลกใบนี้ โลกนี้ตามหาแสงเช่นคุณ จงใช้ชีวิตแบบคนที่เปล่งประกาย เปล่งแสง ไม่ใช่ไปหิวแสงหรือว่าขอแสงจากใคร คุณไม่ได้อยู่ในโลกของวัตถุเท่านั้น แต่อย่างที่บอก คุณอยู่ในโลกของแสงความถี่ คุณสามารถที่จะตัดสินใจวันนี้ได้ว่า คุณจะเปล่งประกายจากโลกภายใน ยอมรับคุณค่าในตัวเอง แล้วอนุญาตให้คุณค่าเหล่านั้นเปล่งประกายไปยังผู้คนสถานการณ์ต่างๆ และดึงดูดโอกาสโชคดีกลับมาให้กับคุณ อย่าลืมกดติดตาม Motivation Podcast เอาไว้ เพื่อรับอาหารสมองคนสำเร็จทุกวัน
อันนี้เป็นตัวอย่างอีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆ สัปดาห์เราจะมีอีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก
บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ NLP จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ Line @โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ